สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update อีกครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับสัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าที่เรามองกันไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่าน Real Max Pain ไปได้เนี่ย มีแนวโน้มนะครับว่าจะลงมา test ที่ที่ Put Option นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยล่าสุดนะครับ ก็มีการทั้งขึ้นทั้งลงจริงๆนะครับ ก็คือขึ้นสุดลงสุดเลยนะ ก็คือขึ้นไปถึงประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ จนถึงด้านล่างเนี่ยประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงที่เราเคย predict ไว้พอดีเลยนะ ว่ามีโอกาสนะครับว่าราคาตรงนี้เนี่ยจะไปถึงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงมาที่ put option พร้อมกับแนวต้านของ bull divergence สี่ ชั่วโมงนะครับที่เราดูไว้ให้นะครับ ก็คือลงมารับหมดเลยนะ แล้วก็ย้ำๆอยู่ตรงนี้นะครับ จนตอนนี้นะครับก็ยังไม่ผ่านช่วง sideway ไปได้นะครับ และในส่วนของ indicator นะครับ เท่าที่เราดูเนี่ยจะเห็นเป็น hidden bearish divergence นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะเริ่มเห็นได้ชัดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องดูต่อนะว่าจะหลุดจาก sideway นี้ได้เมื่อไหร่นะครับ ส่วน Ethereum นะครับ รอบนี้เนี่ยทำเป็นกรอบขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่ลงมาตามเส้นของเราลงมาแตะกรอบนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปจนถึง Real Max Pain นะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยนะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน Real Max Pain ไปได้เนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่าจะลงมาด้านล่างมากกว่าขึ้นนะครับ ก็จริงๆนะ ติดตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นับเป็นขานะครับ แล้วก็ลงมาตอนนี้นะครับก่อ sideway อยู่เป็นกรอบสีขาวที่เราดูไว้นะครับ จะหลุดกลับมาที่กล่องแนวรับสีชมพูอ่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมมา predict ให้ดูนะว่าสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ และแน่นอนนะทะลุ put option มาเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือลงแรงนะครับ ขึ้นแรงลงแรงจริงๆนะ และในปัจจุบันนะครับก็มี hidden bearish divergence นะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ และปัจจุบันก่อนจะเข้าคลิปนะครับเราเป็นธรรมเนียมนะต้องดู settlement ก่อนนะครับ รอบนี้นะครับ settlement ของ ซี เอ็ม อี นะครับอยู่ที่ สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนของ Deribit เนี่ยจะอยู่ที่ สามศูนย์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  โอ้ยาวจังเลย สามหมื่นหกพัน นะครับ เออเป็นไปได้นะครับว่าแนวโน้มของราคาเนี่ยจะพุ่งทะยานนะครับ ปิดขึ้นไปเหนือกว่า สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าคลิปปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ และในราคาปัจจุบันนะครับของแท่งเทียนที่มีการรู้ settlement ของ option ทั้งของ ซี เอ็ม อี และ Deribit นะครับ ราคาของแท่งเทียนอยู่ที่ สามศูนย์สี่สี่เก้า นะครับ และต่ำสุดอยู่ที่ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ซึ่งทำให้เห็นราคาที่สูงสุดนะครับ ในรอบของสัปดาห์นะว่าอยู่ในช่วงของ สามหนึ่งศูนย์สี่ห้า เลยนะครับทำให้เห็นได้นะครับว่าวิธีการดูเนี่ยยังคงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับผมยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ดูนะครับในช่วงวันศุกร์เสาร์นะเพื่อเอามาดูในการเทรดในเสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองครับและปัจจุบันนะครับราคาเท่าที่เราเห็นนะครับอยู่ในเกณฑ์ของการมองว่าเป็น sideway นะครับแต่เช่นเดียวกันนะตรงนี้นะครับราคาของ pattern รอบล่าสุดนะครับที่เราสามารถที่จะ predict ได้นะครับจะเห็นได้อยู่ สอง แบบนะครับเนื่องจากว่าราคาตรงนี้นะครับเป็น sideway trading นะครับพร้อมกันแล้วเนี่ย bullish divergence สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ยังคงรองรับอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าเท่าที่เราเห็นนะครับตรงนี้นะครับมี hidden bullish divergence นะครับแล้วก็ hidden bearish divergence อยู่ทั้งด้านล่างและด้านบนใน time frame สี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับมีแนวโน้มที่จะบ่งบอกได้นะครับว่าราคานะครับจะไม่ทะลุเกินไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะไม่ลงไปต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีทั้ง bull กับ bear อยู่ใน time frame เดียวกันและอยู่ในแท่งเทียนที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเล่นโดยอาศัยการมอง divergence นะครับถ้าเกิดว่ากราฟยังคงเป็น sideway อยู่นะครับต้องดูกันว่าสัปดาห์นี้จะหลุดจาก sideway ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับ call option นะครับสัปดาห์นี้อยู่ในช่วงของ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ put option นะครับอยู่ใน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับหรือ สองเก้าสามเก้าสาม นะครับราคาของ Real Max Pay นะครับอยู่ในช่วงของ สามศูนย์สองสี่ สอง ราคา Real Max Pay นะครับอยู่ในช่วงของ สามศูนย์สองสี่สอง นั่นเองนะครับลิ้นพันโทษทีนะครับ ทำให้เห็นได้นะครับว่าตรงนี้นะครับปรับเพดานของกรอบ option เนี่ยกดลงมาอีกหนึ่ง step แล้วนั่นเองนะแต่จากที่เห็นได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะยังมีการเคลื่อนที่ของราคานะครับโดยที่ยังมี hidden bullish divergence นะครับแล้วก็ bull divergence ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยยังคงรับอยู่ด้วยนั่นเองนะทำให้สำหรับรอบนี้นะครับเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะลองมามองใน time frame ที่เล็กลงมานะครับแต่ต้องยอมรับว่าการมอง time frame ที่ย่อยลงมาเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้นะแต่ก็ดีกว่าที่จะรอให้กราฟมันไม่ไปไหนนะครับก็ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับเรามองได้นะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็น death cat bounce ได้นะครับจากการใช้ฐานปัจจุบันนะครับจนถึง high ล่าสุดนะครับและปัจจุบันนะครับขึ้นมาไม่เกิน ห้าสิบนะครับมีโอกาสนะครับว่าถ้าเกิดจะลงมาต่อเนี่ยก็อาจจะลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับเท่าที่เราดูนะซึ่งก็จะยังตรงกับ scenario ของ time frame ใหญ่ที่คลุมไว้ว่า divergence จะไม่หลุดนั่นเองนะ แต่ตอนนี้นะครับก็ต้องไปดูกันต่อนะว่ากราฟจะเฉลยอย่างที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับในเรื่องของ indicator เนี่ยยังคงเป็น convergence อยู่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ predict ในช่วงของ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพื่อความแม่นยำแล้วก็ลดความผิดพลาดของการแกว่งของไส้เทียนได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะไม่ตัดประเด็นนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือราคาของกราฟเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดจาก สองพันเก้าร้อยห้าร้อย หรือ put option ของสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยเส้นประสีเขียวเส้นต่อไปนะครับเป็นแนวรับที่คุณไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับหรือก็คือ สองพันแปดร้อย ห้าร้อย นะครับหรือถ้าเกิดจะเป็นไส้เนี่ยก็ไม่ควรจะหลุดเกิน สองพันเจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับก็ลองดูนะว่าจะเป็นอย่างที่เรา predict ไว้หรือเปล่านะครับเพราะอันนี้ตีไว้ตั้งหลายสัปดาห์แล้วนะยังไม่มานะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของ sideways trading นะขึ้นไปโซนกรอบบนนะครับเป้าที่เรามองไว้นะครับอย่างยาวเลยนะก็ยังขึ้นไปไม่ถึงนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็ยังไม่มานะต้องลองดูกันต่อนะครับว่าจะวิ่งไปทางใดนะครับเพราะตรงนี้ก็ถือว่ากลางทางนะครับถ้ามองจากเป้าภาพใหญ่นะครับเป้าใหญ่นี่ สามหมื่นหกพัน นะอาจารย์โอ้โห <laughs> ฝันให้ไกลนะครับ รอรอนะครับสักวันต้องเป็นของเรา ในส่วน พี เอ ของ Ethereum นะครับ ก็จากที่เห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมี Hidden Bearish Divergence นะครับ กดอยู่นะครับ แล้วก็มี Hidden Bullish Divergence นะครับ รอรับอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เกิดเป็นกล่องสีขาวนะครับ ที่จะทำให้เราดูได้นะครับ ว่าอาจจะมาวิ่ง sideway อยู่ในโซนนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลือกทางนะ กลายเป็นว่ารอบนี้นะครับ พี เอ ของ Ethereum นะครับ สามารถมองได้ชัดเจนกว่า Bitcoin นะ แต่ต้องดูนะครับว่ารอบนี้นะครับ scenario ของการมองเนี่ยจะถูกอีกหรือเปล่านะครับ พอรอบนี้นะมีให้เลือก สาม แบบเลยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ รอบแรกนะครับก็จะมาอยู่ตรง Real Max Pain ก่อนนะครับสำหรับ Option สัปดาห์นี้นะครับปรับเพดานกลับลงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า gap ของ Put Option กับ Call Option เนี่ยค่อนข้างกว้างกว่าของ Bitcoin นะครับ Call Option เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับหนึ่งหรือ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับสำหรับ Put Option นะครับอยู่ในช่วงของ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับหรือ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะครับทำให้ Real Max Pain อยู่ในช่วงของ หนึ่งแปดสี่เก้า นะครับเห็นได้นะครับว่าราคาของ Real Max Pain ปรับเพดานลงมานะครับกลายเป็นแนวรับอยู่ในกรอบที่เราดูไว้พอดีนะครับตอนต้นคลิปนะอันนั้นถ้าเวลาใครอยากดูว่าของสัปดาห์ก่อนกับสัปดาห์ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าคลิปปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้ call แล้วก็ put ของ option ของสัปดาห์ก่อนไว้เสมอนะ ก็ไปดูก่อนได้นะครับ แล้วค่อยกอมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นของสัปดาห์ก่อนแล้วก็สัปดาห์ปัจจุบันนะครับว่าเพดานของกรอบของ option เนี่ยปรับเพดานลงมาแล้วหรือเปล่านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับเพดานนะ และหลังจากนี้นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า หลังจากที่ sideway อยู่ในกรอบแล้วนะครับ ก็มีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้pattern คล้ายๆ Death Cat Bounce ด้วยอีกครั้งนะครับในการวัดนะ รอบนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็น Dead Cat Bounce ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้มันเห็นใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวิธีการลงนะครับ อย่างแรกก็คือลงเพื่อขึ้นนะครับ ลงจากเส้นสีฟ้านะครับ ลงมาที่ Real Max Pain นะครับ แล้วดีดกลับขึ้นไปหา Call Option นะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะทะลุลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าลงมาเป็นเส้นสีม่วงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยลงมาเพื่อรับหา Hidden Bullish Divergence ตรงนี้นะครับ และไม่หลุดแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าการขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะไปติดที่ Real Max Pain ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงมาแล้วไม่หลุด Hidden Bullish Divergence นะครับ อาจจะเป็นการ rebound นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมา retest ด้านล่างต่อได้นะครับ ก็คือติดแนวต้านของ Real Max Pain แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถขึ้นไปได้ก็เป็น scenario เดียวกับสีสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดจะลงมาจากตรงนี้ก็คือลงมาทะลุแนวแนวรับนะครับ กลายเป็นแนวต้านนะครับ rebound ไปหาแนวต้านแล้วก็ลงต่อมาในกรอบสีชมพูก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับกรอบสีชมพูนะครับก็คือเป็นเป้าของ Dead Cat Bounce นะครับและเป็นเป้าเดียวกันกับ Put Option ด้วยนั่นเองนะครับ รวมกันแล้วนะครับก็จะกลับไปหาแนวรับนะครับของ Inverted Head and Shoulder นะครับที่จะเป็นเส้นสีเส้นสีแดงนะครับแล้วก็เส้นประสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่แตะในกรอบนะครับ จนวิ่งทะลุกรอบก็ได้นะครับ จนถึงด้านตรงนี้เลยนะครับ ก็คือวิ่งได้หมดเลยนะครับ มีเป้า สาม แบบนะครับ จะเป็น retest แล้วก็ Rebound กลับไปต่อนะครับ หรือว่าจะ rebound นะครับ ติดแนวต้านที่เป็น real max pain ลงต่อก็ได้ หรือว่าจะลงมาแค่แตะผิวๆ แล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะผลจาก hidden bullish divergence นะครับ หรือจะเป็นตามเป้าของ dead cat bounce นะครับ ที่วัด flag มาแล้วนะครับ ที่เป็นเส้นสีส้มนะครับ ก็คือสามารถลงมาได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงตรงนี้นะครับ ลงมาถึงด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมี put option รอรับอยู่นะครับ บวกกับว่าเป็นแนวรับเก่านะครับ ที่เคยเป็นแนวต้านของ inverted head and shoulder นะครับ หลังจากที่ break out ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวรับนั่นเองนะครับสำหรับ Ethereum เนี่ยมี พี เอ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาแกว่งเนี่ยแกว่งค่อนข้างแรงนะครับ ช่วงนี้ Ethereum นี่แกว่งแรงกว่า Bitcoin นะ ก็เลยเอามาดู pattern ให้เพื่อนหน่อยนะครับ สำหรับ Bitcoin Option นะครับ ที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ เป็นกรอบใหญ่ๆ ที่เราต้องดูไว้ให้ดีนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ที่เป็นวัน settlement ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีของอยู่ในช่วงของ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน ตรงกันทั้ง call buy และก็ call sell นะครับ หรือว่า long call แล้วก็ long put นะครับสำหรับ put buy แล้วก็ put sell นะครับ หรือเป็นการ short call แล้วก็ short put นะครับ อยู่ในช่วงของ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ short put นะครับ อยู่ในช่วงของ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับ แปลว่าราคานะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปไม่เกินกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ลงมาไม่หลุดนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะสำหรับของ Ethereum นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยนะสำหรับ Ethereum อยู่ในช่วงของ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ ที่เป็นสำหรับการเป็น long put นะครับ ก็คือถ้าขึ้นไปถึงนะครับ แล้วก็โดนกดกลับลงมาเนี่ยไม่แปลกเลยนะสำหรับแนวรับนะครับ ก็ลงมาได้ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ตามที่เราดูไว้เลยนะสำหรับ บี เอ็น บี ขอแวะดูนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกเห็นเป็น Symmetry Triangle นะครับ แล้วก็เห็นว่าค่อนข้างจะสวยนะครับ เพราะว่ากราฟลงเนี่ย แต่ว่า บี เอ็น บี ไม่ลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็น Symmetry Triangle นะครับ หรือว่าเป็น Triple Bottom นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Rebound หรือว่าจะยังคง Sideway ไปใน Symmetry ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มองว่าการที่แข็งแบบนี้แต่ตลาดลงเนี่ยไม่ยอมลงด้วยเนี่ย ผมก็มองว่าอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ ก็คือเช่นว่าขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวค่อยลงแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลองให้มาดูดูคำๆนะครับ <laughs> แถมแถม วิเคราะห์ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย สักหน่อยนะครับสำหรับกราฟ Time Frame Day นะครับ ก็ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะเริ่มบีบแล้วนะครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับจะ retest นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าติดด้านบนนะครับแล้วก็อาจจะทะลุลงมาได้นะครับ เป็น descending triangle นะครับ ต้องลองดูอีกทีนะครับว่า time frame day เนี่ยจะปรากฏเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับข่าวล่าสุดนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับและต้องเฝ้าระวังในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นสัปดาห์ที่จะมีความผันผวนมากนะครับหรือวันพุธนะครับที่ สิบสอง นะครับในช่วงของหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับที่จะมี Cpi แล้วก็ Core Cpi นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรานะครับเฝ้ารอในรอบเดือนเนี่ยในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่จะเป็น Federal Fund Rate นั่นเองนะครับปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็คือเล่นตามที่เห็นไปก่อนนะซึ่งก็จะเป็น สิบสอง กับ สิบสาม นะครับเป็น Core Cpi กับ Ppi นั่นเองนะครับปัจจุบันนะครับมีแนวโน้มนะครับว่า previous จะเป็น ห้าจุดสาม นะครับแล้วก็ forecast ปัจจุบันจะเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินในการซื้อของน้อยลงเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เราก็จะใช้เงินน้อยลงด้วยนั่นเองครับหรืออาจจะทำให้ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับโดนกดกลับลงมานะครับแล้วก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนะครับมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นก่อนได้นะครับแต่ว่าการ rebound นี้ต้องดูนะครับว่ารุนแรงพอหรือเปล่านั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับล่าสุดที่เราจะต้องดูกันนะครับ ก็คือจะเป็นตารางสรุปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รู้สึกว่างงๆนะครับ <laughs> จากการดูมาทั้งคลิปนะครับ ก็จะมีตารางครับให้ดูง่ายๆนะครับ แบบใช้ indicator หลายๆอย่างนะครับประกอบกันนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับผมจะโฟกัสที่ pivot point ที่สองนะครับทาง support และก็ resistance นะครับ เพราะว่าจะตรงกันกับเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันกราฟเป็นแบบนี้อยู่ด้วยนะครับในช่วงของ Trading sideways นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับ resistance นะครับก็จะไม่เกิน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับ pivot point ที่สองนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ pivot point ที่เป็น resistance ที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็น support เนี่ยอยู่ที่ช่วงของ สามหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ support ที่สองเนี่ยอยู่ที่ช่วงของ สองเก้าห้าแปดหนึ่ง หรือ สองเก้าห้าศูนย์ นั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยถ้าจะเป็นไส้ลงมาเนี่ยเต็มที่เนี่ยไม่น่าจะหลุดเกิน สองเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับหรือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะเท่าที่เห็นนะครับตรงนี้เนี่ยราคาของแต่ละตัวเลขเนี่ยเริ่มบีบแคบเข้ามาแล้วนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดการบีบแคบแบบนี้สักพักนะครับมันจะมีการ spike ไปในสักทางหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเลือกทางนั่นเองครับหรือเป็นการพุ่งหลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นพุ่งขึ้นด้านบนหรือด้านล่างนะครับมันจะต้องเลือกทางนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้ายังคงเป็น Trading sideways อยู่เนี่ยก็ยังมองตาม pattern แล้วก็ตาม option ที่ดูไว้ในกรอบก่อนนะครับแต่อย่างน้อยนะ Bitcoin ดูไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดว่าหลุดนะครับสองแปดห้าศูนย์นะครับอย่าลืมนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าอยู่ใน option รายเดือนนะครับมีอยู่นะดูไว้ต้นเดือนให้แล้วนะครับไปดูคลิปเก่าได้นะแต่ก็มีเส้นปะไว้ให้ดูแล้วนะครับว่า สองเก้าห้าศูนย์ ต้องรับให้อยู่นะครับถ้ารับไม่อยู่ก็ไปเจอ สองแปดห้าศูนย์ นั่นเองนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนล่างตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับและไงพบกับผมในรายการคริปโตอัปเดตใหม่ได้อีกครั้งนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับวันนี้ผมเต้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวอะไร Cpi ก็ก็น่าจะแค่โฟกัส Cpi แหละ
ทำไมทำไมชั่วโมงซิ่งไม่ได้ชั่วโมงยังไม่ซิ่งอ่ะต้องลงไปลึกกว่านั้นอาจารย์สิบห้านาทีถึงจะเป็นเพื่อนเราเหรอ
แต่สิบห้านาทีก็ โดนหลอกบ่อยเนี่ยถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็ short ได้นะ
ไม่ผ่านตรงไหนครับ
ได้เนี่ยค่ะตรงข้างบนอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ไม่ใช่อีกอันอันเล็กสิมองเป็น flag อีกรอบหนึ่งได้ไหม
โอ้โหมันจะเกินไปไหมโอ้โหเอาแฟกอะไรแฟก
ใช่ flag flag ใน flag ก็เป็นตรงนี้อาจจะเป็น sideway ก็ได้อ่ะมันจะมองได้อย่างงี้
ก็อ๋อเอาไม่งั้นก็ขึ้นมานี้เป็น channel แล้วก็ retest
แนว retest แล้ว flag ปึ๊บปึ๊บ
นี่ไง
ปึ๊บ อ่ะอ่ะ
retest
อ่ะอันนี้เห็นไหม
สุดยอดเลยพอลงคลิปไปมันไม่เป็นอย่างนั้นนี่จ้ามันขึ้นไปอย่างนู้นเลยโอ้โหเกินไป <laughs>